คหปติวรรค ปัทมปัญจเวรภยสูตร เรื่องคุณสมบัติของโสดาบัน วันหนึ่ง อนาถบิณฑิกะเศรษฐีเข้าไปเฝ้าพระพุทธองค์ที่วัดเชตวัน พระพุทธองค์ตรัสกับท่านว่า เมื่อใด ภัยเวรห้าประการของอริยสาวกสงบลง เมื่อนั้น อริยสาวก ย่อมเป็นผู้ประกอบด้วยองค์แห่งโสตาปัตติ หรือโสตาปัตติยังคะสี่อย่าง และเมื่ออริยสาวกนั้นเห็นแจ้งแทงตลอดซึ่งญายธรรมด้วยปัญญา ก็พึงหวังบอกกับตนเองได้ว่า สำหรับเราไม่มีแล้วนรก กำเนิดสัตว์เดรัจฉาน ปิติวิสัย อบายทุคติวินิบาต เราเป็นโสดาบัน ไม่มีตกต่ำอีกต่อไป แน่นอนว่า จะได้ตรัสรู้ในวันข้างหน้า เรื่องภัยเวรห้าที่สงบแล้วของโสดาบัน ภัยเวรทั้งห้าที่สงบแล้วของโสดาบัน พระพุทธองค์ทรงแจกแจงดังนี้ 1. ผู้ฆ่าสัตว์ ย่อมประสบภัยเวรในชาตินี้บ้างในชาติหน้าบ้าง เสวยทุกข์ทางใจคือโทมนัสบ้างเพราะปาณาติบาตเป็นเหตุ สำหรับอริยสาวกซึ่งเว้นเด็ดขาดจากปาณาติบาตแล้ว ภัยเวรในเรื่องนี้ย่อมสงบลง 2. ผู้ลักทรัพย์ ย่อมประสบภัยเวรในชาตินี้บ้างในชาติหน้าบ้าง เสวยทุกข์ทางใจคือโทมนัสบ้าง เพราะอทินนาทานเป็นเหตุ สำหรับอริยสาวกซึ่งเว้นเด็ดขาดจากอทินนาทานแล้วภัยเวรในเรื่องนี้ย่อมสงบลง 3. ผู้ประพฤติผิดในกาม ย่อมประสบภัยเวรในชาตินี้บ้างในชาติหน้าบ้าง เสวยทุกข์ทางใจคือโทมนัสบ้าง เพราะกาเมสุมิจฉาจาระเป็นเหตุ สำหรับอริยสาวก ซึ่งเว้นเด็ดขาดจากกาเมสุมิจฉาจาระแล้วภัยเวรในเรื่องนี้ย่อมสงบลง 4. ผู้พูดเท็จ ย่อมประสบภัยเวรในชาตินี้บ้างในชาติหน้าบ้าง เสวยทุกข์ทางใจคือโทมนัสบ้าง เพราะมุสาวาทะเป็นเหตุ สำหรับอริยสาวกซึ่งเว้นเด็ดขาดจากมุสาวาทะแล้วภัยเวรในเรื่องนี้ย่อมสงบลง 5. ผู้ตั้งอยู่ในความประมาทเพราะดื่มเสพสุราเมรัยและสิ่งมึนเมา ย่อมประสบภัยเวรในชาตินี้บ้างในชาติหน้าบ้าง เสวยทุกข์ทางใจ คือโทมนัสบ้าง เพราะการเสพสุราเมรัยและสิ่งมึนเมาเป็นเหตุ สำหรับอริยสาวกซึ่งเว้นเด็ดขาดจากการเสพสุราเมรัยและสิ่งมึนเมาแล้ว ภัยเวรในเรื่องนี้ ย่อมสงบลง คำว่าภัยเวรแปลจากคำว่าพยานิ เวรานิหมายถึงเจตนาเป็นเหตุก่อภัยและเวร ศีลข้อ5คือสุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีนั้น แปลกันทั่วไปว่า งดเว้นจากการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัย มีผู้เห็นว่ามัชชะน่าจะแปลว่าสิ่งมึนเมาได้ จะได้ครอบคลุมสิ่งเสพติดมึนเมาได้ทุกอย่าง เรื่อง องค์แห่งโสตาปัตติสี่อย่างของโสดาบัน องค์แห่งโสตาปัตติหรือโสตาปัตติยังคะสี่อย่าง พระพุทธองค์ทรงแจกแจงไว้ดังนี้ 1 2 3 มีความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหว ในพระพุทธเจ้า ในพระธรรมและในพระอริยสงฆ์ 4. ประกอบด้วยศีลที่พระอริยะพึงใจ ซึ่งไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อยเป็นไทย อันวิญญูชนสรรเสริญอันตัณหาและทิฏฐิครอบงำไม่ได้ เป็นไปเพื่อสมาธิ ศีลที่พระอริยะพึงใจหมายถึงศีลห้า อริยบุคคลไปเกิดในภพไหนๆก็ไม่ละเมิดศีลห้า ศีลห้าจึงได้ชื่อว่าอริยกันตศีลคือศีลอันพึงปรารถนาของอริยบุคคล มีธรรมอีกสี่อย่างที่เรียกว่าโสตาปัตติยังคะ เหมือนกันแต่เป็นองค์ธรรมของผู้ที่จะได้บรรลุโสดาปัตติมรรค คือ 1. สัปปุริสสังเสวะคบสัตบุรุษ 2. สัทธรรมสวนะฟังธรรมของสัตบุรุษ 3. โยนิโสมนสิการพิจารณาโดยแยบคาย 4. ธรรมานุธรรมปฏิบัติคือปฏิบัติธรรมเหมาะสมแก่ธรรม เรื่องโสดาบันเห็นแจ้งในปฏิจจสมุปบาท ปฏิจจสมุปบาท เรียกว่าญายธรรมหรืออริยมรรคมีองค์8ก็เรียกว่าญายธรรม พระพุทธองค์ตรัสว่า ญายธรรมอันประเสริฐคือปฏิจจสมุปบาทที่อริยสาวกในพระธรรมวินัยนี้เห็นด้วยดีแล้ว รู้แจ้งด้วยปัญญาแล้วพิจารณาโดยแยบคาย เป็นอย่างดีว่า เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี เพราะสิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้จึงไม่มี เพราะสิ่งนี้ดับสิ่งนี้จึงดับ กล่าวคือเพราะอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารเพราะสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณเพราะชาติเป็นปัจจัยจึงมีชรามรณะโสกะปริเทวะ ทุกโทมนัสอุปายาสะ กองทุกข์ทั้งปวงเกิดขึ้นด้วยอาการอย่างนี้เพราะอวิชชาดับคลายสิ้นเชิงสังขารจึงดับ เพราะสังขารดับวิญญาณจึงดับ เพราะชาติดับชรามรณะโสกะปริเทวะ ทุกโทมนัสอุปายาสะจึงดับ กองทุกข์ทั้งปวงดับด้วยอาการอย่างนี้ จบ ปัทมปัญจเวรภยสูตร ทุติยปัญจเวรภยสูตร พระสูตรนี้พระพุทธองค์ตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายที่วัดเชตวัน เนื้อหาเหมือนในปัทมปัญจเวรภยสูตรทุกประการ แสดงว่าคำสอนในพระสูตรทั้งสองนี้ใช้สอนทั้งภิกษุและคฤหัสถ์เสมอกัน จบทุติยปัญจเวรภยสูตร ทุกขนิโรธสูตร เรื่อง ทุกเกิดทุกดับที่ตัณหา ที่วัดเชตวันคราวหนึ่งพระพุทธองค์ทรงอธิบายความเกิดขึ้นแห่งทุกข์และความดับแห่งทุกข์ความว่า เมื่อจักขุ เห็นรูปเกิดจักขุวิญญาณ ความประจวบกันสามอย่าง คือจักขุรูปจักขุวิญญาณเป็นผัสสะ เพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงเกิดเวทนา เพราะเวทนาเป็นปัจจัยจึงเกิดตัณหา นี้คือความเกิดขึ้นแห่งทุกข์ คือความประจวบกันสามอย่างคืออายตนะภายในอายตนะภายนอกวิญญาณ ชุดอื่นก็เหมือนกันเป็นจุดเริ่มต้นที่นำไปสู่การเกิดตัณหา เมื่อจักขุเห็นรูปเกิดจักขุวิญญาณ ความประจวบกันสามอย่างคือจักขุ รูปจักขุวิญญาณเป็นผัสสะ เพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงเกิดเวทนาเพราะเวทนาเป็นปัจจัยจึงเกิดตัณหา เพราะตัณหานั้นแหละดับคลายสิ้นเชิงอุปาทานจึงดับ เพราะอุปาทานดับภพจึงดับ เพราะภพดับชาติจึงดับ เพราะชาติดับ ชรามรณะโสกะปริเทวะทุกโทมนัสอุปายาสะจึงดับ กองทุกข์ทั้งปวงดับด้วยอาการอย่างนี้ คืออายตนะภายใน อายตนะภายนอกวิญญาณ ชุดอื่นก็เหมือนกันเป็นจุดเริ่มต้นให้เกิดทุกข์แต่เมื่อตัณหาดับคลายไม่เหลือ วงจรทุกข์ก็สิ้นสุดลงตรงนั้น อรรถกถากล่าวว่าคำอธิบายแบบนี้สำหรับวัฏฏทุกข์ ทุกข์ในความเวียนว่ายตายเกิด จบ ทุกขนิโรธสูตร โลกนิโรธสูตร เรื่องความเกิดและความดับของโลก คำอธิบายในพระสูตรนี้พระพุทธองค์ตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายที่วัดเชตวัน เนื้อหาเหมือนในทุกขนิโรธสูตรเกือบทุกอย่าง ต่างกันที่คำอธิบายฝ่ายทุกข์เกิดซึ่งไม่หยุดอยู่แค่ตัณหาโดยตัณหายังเป็นปัจจัยส่งทอดต่อไปจนถึงชรามรณะ คำว่าโลกในที่นี้หมายถึงสังขารโลก จบ โลกนิโรธสูตร ญาติกสูตร เรื่องอยู่เพียงลำพังก็ทรงกล่าวหรือสวดปฏิจจสมุปบาท ครั้งหนึ่งขณะประทับหลีกเร้นอยู่ที่ คินชกาวสถะ หรือปราสาทสร้างด้วยอิฐใกล้หมู่บ้านของหมู่พระญาติ พระพุทธองค์ทรงกล่าวข้อธรรมในปฏิจจสมุปบาท กับพระองค์เองเพียงลำพัง ทรงเห็นภิกษุรูปหนึ่งยืนแอบฟังอยู่ใกล้ๆจึงตรัสถามว่า ได้ยินธรรมเรื่องนี้แล้วหรือ เมื่อภิกษุนั้นกราบทูลว่าได้ยินแล้วทรงแนะนำให้เรียนและจดจำเอาไว้ เพราะเรื่องปฏิจจสมุปบาทมีประโยชน์เป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ ปฏิจจสมุปบาทที่ทรงยกขึ้นกล่าวในเวลานั้น มีเนื้อหาเหมือนในโลกนิโรธสูตรทุกประการ จบ ญาติกสูตร อัญญตรสูตร เรื่องความเห็นสุดโต่งเรื่องผู้ทำกรรมผู้รับผลกรรม พระสูตรนี้กล่าวถึงพราหมณ์คนหนึ่งเข้าไปเฝ้าพระพุทธองค์ที่วัดเชตวัน ทูลถามว่า คนไหน ทำคนนั้นก็รับผลหรือว่าคนทำกับคนรับผลเป็นคนละคนกัน พระพุทธองค์ตรัสตอบว่าคำพูดอย่างนั้นเป็นความสุดโต่งไปด้านใดด้านหนึ่ง ทรงไม่เข้าไปใกล้ทางสุดโต่งอย่างนั้นแต่ทรงแสดงธรรมสายกลางว่า เพราะอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารเพราะสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ กองทุกข์ทั้งปวงเกิดขึ้นด้วยอาการอย่างนี้เพราะอวิชชาดับคลายไม่เหลือสังขารจึงดับเพราะสังขารดับวิญญาณจึงดับ กองทุกข์ทั้งปวงดับด้วยอาการอย่างนี้ พราหมณ์นั้นเข้าใจแจ่มแจ้งในปฏิจจสมุปบาทได้ประกาศตนเป็นอุบาสกตั้งแต่วันนั้น จบ อัญญตรสูตร ชานุโสนิสูตร เรื่องความเห็นสุดโต่งเรื่องมีไม่มี วันหนึ่งพราหมณ์ชานุโสนิเข้าไปเฝ้าพระพุทธองค์ที่วัดเชตวัน ตั้งปัญหาทูลถามว่า สิ่งทั้งปวงมีหรือไม่มีอย่างแท้จริงกันแน่ พระพุทธองค์ตรัสตอบว่าความเห็นในสองด้านอย่างนั้นเป็นความเห็นสุดโต่งทรงไม่เข้าใกล้ แต่ทรงกล่าวธรรมสายกลางว่าเพราะอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารเพราะสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ ตรัสปฏิจจสมุปบาททั้งฝ่ายเกิดและฝ่ายดับแห่งกองทุกข์เหมือนใน อัญญตรสูตร พราหมณ์ชานุโสนิเข้าใจแจ่มแจ้งในธรรมได้ประกาศตนเป็นอุบาสกตลอดชีวิต จบ ชานุโสนิสูตร โลกายติกสูตร เรื่องความเห็นสุดโต่งของนักโลกายตะ วันหนึ่ง พราหมณ์นักโลกายตะ เข้าไปเฝ้าพระพุทธองค์ที่วัดเชตวัน ขอให้ทรงตอบข้อสงสัยของตน พราหมณ์ถามว่า สิ่งทั้งปวงมีอยู่หรือ พระพุทธองค์ตรัสตอบ ความเห็นว่าสิ่งทั้งปวงมี เป็นโลกายตะหลักใหญ่ที่สุด พราหมณ์ถามว่าสิ่งทั้งปวงไม่มีหรือ พระพุทธองค์ตรัสตอบ ความเห็นว่าสิ่งทั้งปวงไม่มีเป็นโลกายตะประการที่สอง พราหมณ์ถามว่าสิ่งทั้งปวงเป็นภาวะหนึ่งเดียวหรือ พระพุทธองค์ตรัสตอบ ความเห็นว่าสิ่งทั้งปวงเป็นภาวะหนึ่งเดียวเป็นโลกายตะประการที่สาม พราหมณ์ถามว่า สิ่งทั้งปวงเป็นภาวะหลากหลายหรือ พระพุทธองค์ตรัสตอบ ความเห็นว่าสิ่งทั้งปวงเป็นภาวะหลากหลายเป็นโลกายตะประการที่สี่ ทั้งสี่ความเห็นดังกล่าวของพราหมณ์นั้นเป็นความเห็นสุดโต่งสองด้านคือ 1. เห็นว่าสิ่งทั้งหลายมีอยู่จริง 2. เห็นว่าสิ่งทั้งหลายไม่มีจริง ตรัสต่อไปว่า ทรงไม่เข้าไปติดอยู่กับความเห็นสุดโต่งอย่างนั้น แต่ทรงแสดงธรรมสายกลางว่าเพราะอวิชชาเป็นปัจจัย สังขารจึงมี เพราะสังขารเป็นปัจจัย วิญญาณจึงมี เพราะอวิชชาดับคลายไม่เหลือสังขารจึงดับ เพราะสังขารดับวิญญาณจึงดับ พราหมณ์นักโลกายตะคนนั้นเลื่อมใสในคำสอนได้ประกาศตนเป็นอุบาสกตั้งแต่วันนั้น สมัยพุทธกาลความรู้แบบปรัชญาเกี่ยวกับโลกจัดเป็นโลกายตะอย่างหนึ่ง ความรู้ที่เป็นโลกายตะนั้นเป็นความรู้ทางโลกทั่วๆไป ไม่ใช่ความรู้เพื่อความดับทุกข์ จบ โลกายติกสูตร ปัทมอริยสาวกสูตร เรื่องความรู้ในปฏิจจสมุปบาทของอริยสาวก ครั้งหนึ่งที่วัดเชตวัน พระพุทธองค์ตรัสสอนภิกษุทั้งหลายความว่า อริยสาวกผู้ได้เรียนรู้ ไม่มีความสงสัยได้เลยว่า เมื่ออะไรมีอะไรจึงมี เพราะอะไรเกิดอะไรจึงเกิด อะไรมีนามรูปจึงมี อะไรมีสลายตนะจึงมี อะไรมีชราและมรณะจึงมี แต่อริยสาวกผู้ได้เรียนรู้ย่อมมีญาณหยั่งรู้ในเรื่องนี้โดยไม่ต้องเชื่อตามคำพูดของผู้อื่นว่า เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี เพราะสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อวิญญาณมี นามรูปจึงมี เมื่อนามรูปมีสลายตนะจึงมี เมื่อชาติมี ชราและมรณะจึงมี อริยสาวกนั้นรู้ว่า โลกเกิดขึ้นด้วยอาการอย่างนี้ ต่อจากนั้นทรงกล่าวถึงความรู้ของอริยสาวกในเรื่องปฏิจจสมุปบาทฝ่ายทุกขานิโรธซึ่งมีในตรงกันข้าม แล้วตรัสว่าเมื่อใดที่อริยสาวกรู้ทั่วถึงทั้งเหตุเกิดและความดับ แห่งโลกตามเป็นจริงอย่างนี้ เมื่อนั้นอริยสาวกนั้นก็เรียกได้ว่าเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยทิฏฐิคือเป็นโสดาบัน จบ ปัทมอริยสาวกสูตร ทุติยอริยสาวกสูตร พระสูตรนี้กล่าวถึงพระพุทธองค์แสดงธรรมในปฏิจจสมุปบาทให้ภิกษุทั้งหลายฟังที่วัดเชตวัน เนื้อหาเหมือนในปัทมอริยสาวกสูตรทุกประการ แตกต่างกันก็แต่ในพระสูตรนี้แจกแจงปฏิจจสมุปบาทตลอดสาย คือตั้งแต่ อวิชชาจนถึงชราและมรณะเท่านั้น จบ คหปติวรรค10พระสูตร